โอเค ครับเดี๋ยวเราก็ไล่น้ำยานะครับทีนี้ ไล่เกลี่ยให้มันเสมอกันนะครับ ครับไล่เกลี่ยให้มันเสมอกันครับ ถ้า ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะนะที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆคนครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม็กไทยแลนด์ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ ครับครับวันนี้ก็ไม่ได้ไปตกปลาครับวันนี้ก็ถึงคลิปที่เราจะเคลือบคันเบ็ดแล้วนะครับ หลังจากเราลอกน้ำยาเคลือบคันไปนะครับแล้วก็มา มาอุดรอยที่เป็น ที่ไม้ก๊อกมันเป็นรูนะครับหรือว่าโป๊นั่นเองนะครับ พอโป๊เป็นเสร็จแล้วครับ ครับก็ประมาณนี้ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็ต้องคือมีแท่นเคลือบนะครับแท่นเคลือบตัวนี้ผมก็ได้ทำขึ้นมาเองครับ DIY ใช้ไม้พะเลททำนะครับ ตัวมอเตอร์ตัวนี้ก็เป็น ตัวมอเตอร์ที่อยู่ตามพัดลมนะครับ เป็นมอเตอร์ที่เขาเอาที่มันใช้ให้พัดลมมันส่ายนะครับ ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ผมไปซื้อมานะครับเป็นของใหม่ประมาณร้อยกว่าบาทครับแล้วก็มาทำ ขึ้นมานะครับ ทำข้อต่อออกมามาใส่ตัวนี้เป็นฝาปิด ของท่อ พี วี ซี ประมาณสัก นิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งแล้วก็มาใส่น็อตสามตัว เอาไว้ยึดยึดคันเบ็ดนะครับก็ทำขึ้นมาเองง่ายๆนะครับ แล้วไม้ตัวนี้ก็เป็นไม้พะเลทนะครับตัดยาวประมาณสักยี่สิบเซนนะครับทั้งฐาน แล้วก็มาเจาะรูทำเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูแบบละเอียดนะครับนี่เอาไว้คร่าวๆฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็ทำแบบนี้ครับ ทำ ทำเป็นไม้แล้วก็เป็นร่องเอาไว้วางคันเบ็ดแบบนี้เลยไม่ต้องใส่ ใส่ไอตัวล้อก็ได้นะครับก็ปานนี้ ก็ประหยัดไปได้อีกนะครับเป็นทำเป็นร่อง เอาไว้รองรับคันเบ็ดเฉยๆนะครับ มันก็หมุนได้แล้วแค่นี้แค่เอาไว้ประคองเฉยๆนะครับฝั่งนี้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ เราต้องใช้กันก็คือนี่นะครับน้ำยานะครับน้ำยาเคลือบคันเบ็ดนะครับนี่ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมวาง วางพิกัดวางลิงก์ไว้ให้นะครับสนใจก็สั่งซื้อใต้คลิปได้นะครับนี่ใช้ได้ดีนะครับน้ำยาตัวนี้ เคลือบง่ายลื่นแล้วก็ใสนะครับ ส่วนต่อมาก็เป็นนี่ครับเป็นปืน ปืนเอาไว้ไล่ฟองอากาศนะครับเวลาเราทำเสร็จนะครับ นะครับ แล้วก็ เอาไปตัดก้นขวดมานะครับเอาไว้ผสมน้ำยานะครับ แล้วก็ถุงนิ้วแบบนี้นะครับ เราจะใช้มือทาเลยนะครับเอาใส่ถุงนิ้วแทนนะครับ หรือว่าไปตัดถุงมือยางก็ได้นะครับตัดมานะครับแต่ก่อนผมใช้อ่า ผมใช้คู่กันทาแล้วมันมันช้า พอมันช้าแล้วมันเป็นมันเป็นเศษคู่กันติดด้วยทำยากนะครับแต่ก่อนทำใหม่ๆใช้คู่กันทา นะครับ ดีที่สุดก็คือนิ้วนะครับทำทำ ทำเร็วๆปื๊ดปื๊ดมันจะไล่น้ำยาได้ง่ายนะครับมันจะสัมผัสได้ดีกว่านะครับแล้วก็มันจะเร็ว พอมันเร็วแล้วน้ำยามันยังไม่เซ็ตตัวงานเราก็จะเนียนตรงไหนมันขาดมันเกินเราเราก็จะไล่เก็บได้นะครับ ถ้า ที่ผมเคยใช้คู่กันนะครับมันจะเป็นเส้น มันจะเป็นเส้น บางทีขนคู่กันก็หลุดออกมาติด แล้วก็จะยากแล้วทีนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นไม้จิ้มฟันเอาไว้เก็บงานนะครับเก็บงานตามขอบ ตามขอบแล้วก็ ที่มัน ฟองอากาศแล้วก็จิ้มได้นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเรามาผสมยากันเลยนะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งผมจะเคลือบอยู่สองชั้นนะครับชั้นแรกผมจะใช้ ฝานี่ฝาแลคตาซอยตวงนะครับเคลือบบางๆแล้วก็ อันที่สองตอนเคลือบชั้นสองผมจะใช้ตัวนี้นะครับฝา ตัวนี้นะครับเครื่องดื่มนะครับ ตัวนี้น่าจะรู้กันนะครับ ขนาดนี้นะครับ แต่ตัวนี้ผมจะเคลือบบางๆเอาตัวนี้ก่อนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาผสมกันเลยครับ ผสมอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราจะได้ฝาตัวนี้ตวงนะครับ อัตราส่วนเท่าๆกันนะครับ โอเค ดูแล้วมันน้อยครับใช้สอง เดี๋ยวผมจะใส่สองฝานะครับ เดี๋ยวเราเทเสร็จเรามาตั้งเทียบกันก็ได้นะครับเราจะรู้ว่าอันไหนมากอันไหนน้อยเพราะว่าน้ำยาสองขวดนี้เขาจะเทมา พอดีกันนะครับ เขาจะตวงมาแล้วครับ นี่ให้มันให้ปริมาณอยู่ในขวดให้มันใกล้เคียงกัน ที่มันเหลือนะครับ ใกล้เคียงแล้ว เดี๋ยวเราก็ผสมนะครับ ผสมสักสามนาทีนะครับ ตอนนี้ เอานาฬิกามาจับเลยครับจับจับมันจะได้มาตรฐานนะครับ คนไปทิศทางเดียวกันนะครับ คนไปแบบนี้นะครับ คนไปทางเดียวกันนะครับคนไป ควรไปให้มัน ทิศทางเดียวกันครับ มันจะได้ไม่เป็นฟองอย่าคนกลับไปกลับมานะครับ ก็คนไปเรื่อยๆสามนาทีนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนเคลือบเลยนะครับมาครับนี่ครับผสมเสร็จแล้วสามนาทีนะครับ อันดับแรกเราก็มาใส่ถุงนิ้วตัวนี้นะครับ ซื้อมาตัวนี้ผมก็ซื้อมาไม่แพงนะจำไม่ได้ ประมาณเท่าไหร่ไม่ถึงยี่สิบบาท ก็สั่งในแอปเนี่ยครับก็ใส่ถุงนิ้วเรา อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ มาใส่ตรงขอบก่อนเก็บ ก็ไล่จากขอบก่อนนะครับ แล้วเราก็ เราก็ทาเลยนะครับอันนี้ก็ทาเลยจะได้เร็วนะครับ ทาบางๆ อันดับแรกทาบางๆก่อน ถ้าใช้นิ้วมันจะเร็ว เร็วกว่าเราใช้คู่กันนะครับ เร็วกว่าเยอะ ถ้าเราใช้คู่กันมันจะ มันจะเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ เส้นคู่กันมันติด มันเหนียวน้ำยามันเหนียว เส้นคู่กันจะติด แล้วทำยากนะครับ เคลือบทางบางก่อนชั้นแรกนะครับ มันจะไล่ได้ง่ายนะครับ บางคนก็ใช้มือเปล่าเลยครับไม่ใส่ถุงนิ้ว ถ้า แต่ใส่ก็ดีกว่านะครับ เนี่ยมันจะง่ายเร็ว ตอน เราต้องทำ ทำให้เร็วทันน้ำยามันจะเซ็ตตัวด้วยนะครับ ถ้าทำช้ามันก็จะหนืดมันก็จะทำยากนะครับ นี่ครับมันจะไล่ไล่ง่ายนะครับ นี่ครับไล่ไล่ไปเลยนะครับ แล้วมาเก็บขอบอย่างเงี้ยครับ ใช้นิ้วมันจะง่ายสัมผัสมันจะดีกว่านะครับ ที่จริงต้อง ที่จริงต้องใช้เทปพันด้วยนะครับผม ลืมซื้อ เนี่ยมันจะง่าย เนี่ยเราลูดอย่างนี้เลยนะครับเวลาไล่น้ำยานะครับ น้ำยามันจะเสมอ ถ้าคู่กันเนี่ยมันจะ ทำยากนะครับทำแบบนี้ เวลาเราไล่น้ำยา มันจะเป็นเส้นนะครับ โอเคตรงนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเคลือบเคลือบอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้มา ใส่ตรง ท่อนปลายนะครับ ไล่น้ำยา โอเค เดี๋ยวเราก็ใส่ให้หมดเลย โอเค ครับเดี๋ยวเราก็ไล่น้ำยานะครับทีนี้ ไล่เกลี่ยให้มันเสมอกันนะครับ ครับไล่เกลี่ยให้มันเสมอกันครับ ถ้า ถ้าเป็นคู่กันนี่ไล่อย่างนี้ยากมากนะครับ โอเค ครับก็ประมาณนี้ เราก็ค่อยไล่ฟองอากาศนะครับที่นี่เราก็ลอกออก ค่อยไล่ฟองอากาศตรงไหนที่มันเป็นฟองอากาศขึ้นเราก็ใช้ตัวนี้คีบ ห่างๆนะครับ ถ้าใช้ไฟแช็กมันจะใหญ่นะครับมันจะไม่เหมาะ มันจะช้าด้วยกว่าเราจะขีดตัวนี้มันจะเร็วนะครับเวลา แท่นมันหมุนมันก็จะได้ทันนะครับ มันก็จะเป็นฟองอากาศขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นเป็นเป็นเม็ดนะครับแล้วก็ต้อง ช่วงนี้คือนั่ง นั่งไล่ฟองอากาศอย่างเดียวเลยนะครับ ก็นั่งไล่ฟองอากาศไปเรื่อยสัก ทั้งหนึ่งถึงสองชั่วโมงครับค่อยค่อยเคลือบ ค่อยมาเคลือบซ้ำอีกทีนะครับ ค่อยมาเคลือบซ้ำอีกทีก็ประมาณนี้ครับเราก็นั่งไล่ฟองอากาศตัวนี้จุดไล่ฟองอากาศไปเรื่อย ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพักไว้เดี๋ยวค่อยมาเคลือบรอบสองนะครับ ประมาณนี้ครับ ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวรอเคลือบเสร็จเดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวพอเคลือบเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เพราะว่าผมทำอยู่หลังทำอยู่หลังห้องนะครับ คือมันมีพวกแมลงหวี่มาจับนะครับ ถ้ามันจับแล้วมันเป็นจุด รอบแรกนี่จับไม่เท่าไหร่นะครับพอเราใช้ไม้จิ้มฟันเขี่ยออกได้นะครับถ้ารอบสองถ้ามาโดนพวกแมงหวี่แมงวันมัน มันจะงานมันจะไม่สวยนะครับ นะครับเดี๋ยวพอเคลือบเสร็จเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีก็แล้วกันนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ไล่ ไล่เก็บฟองอากาศอยู่ครับ มีฟองอากาศแล้วก็ เราก็ทำอย่างนี้นะครับ ไล่ห่างๆนะครับ เดี๋ยวฟองอากาศมันก็จะแตกนะครับ ถ้าเป็นไฟแช็กมันจะฉีดแล้วมันจะร้อนมือนะครับต้องแนะนำให้ใช้แบบนี้นะครับ ง่ายกว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายเข้าไปทำในห้องครับเพราะว่า ในห้องมันมืดนะครับไฟมันแสงสว่างไม่เพียงพอผมก็เลยเลือกมาถ่ายที่หลังห้องนะครับยังไงก็ขออภัยด้วยเดี๋ยวถ่ายเสร็จ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูอีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามารับชม สุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอทุกท่านตกปลาอย่างมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆยิ่งขึ้นไปครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะ เวลาเคลือบเสร็จเดี๋ยวไล่ให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับวิธีเคลือบคันเบ็ดไม่ไม่ยากนะครับ ค่อยๆทำ ไปเรื่อยๆพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆผมก็หัดทำเหมือนกัน หรือว่าลองซื้อคันถูกๆมาทำคันละสองสามร้อยพวกอาชิโนโลคอนนะครับ นะครับลองมาเคลือบเล่น เคลือบแล้วก็ใช้จริงนี่แหละแต่ว่าลองหัดเคลือบคันถูกๆไปก่อนนะครับแต่ผมนี่มาหัดคันแพงเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าไปจ้างเขาก็ หมดเยอะนะครับ คันละสามร้อยคันละสามร้อยก็ไม่ไหวนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ